สมัยนี้เทคโนโลยีช่วยได้เยอะ คุณเอาเอียพักเสียบเข้าไปในหู เอาผมปิดซะหน่อย ต่อเข้าไปในสวยใส่ไปในหู แนะนำนิดหน่อย ก็น่าจะช่วยได้ นายกแพทองธารเนี่ยคงจะ เลือกปฏิบัติ เหมือนกับนายกยิ่งลักษณ์นายกเศรษฐา เดินสาย ไปเยี่ยมต่างประเทศ อยู่ในประเทศไทยมันก็อึดอัดก็ไปซะอยู่ต่างประเทศสบายกว่า
สงสารนายกบ้างอย่าฟ้องอะไรเยอะเลยนะคะเป็นนายกที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วแล้วก็ตั้งใจทำงานเต็มที่
สมัยนี้เทคโนโลยีช่วยได้เยอะ คุณจะเห็นได้ว่าตอนที่คุณแพทองธารได้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีใหม่ๆ เวลาให้สัมภาษณ์เนี่ย ดูตื่นเต้น แล้วก็โยนอย่างเดียวว่ามีทีมงานช่วย ดิฉันสามารถที่จะมีทีมงานช่วย เพื่อที่จะปกปิดว่าตัวเองไม่มีประสบการณ์ และจริงๆแล้วผมคิดว่าน่าสงสาร เธอก็รู้ ว่าประสบการณ์เนี่ย ระดับนี้ จะเป็นผู้บริหารประเทศคน 60 ล้านคน มีธุรกิจมีอะไรต่ออะไรเนี่ยมากมายมหาศาลในประเทศ และมีคนที่มีความรู้เข้าใจสังคมไทยดีกว่าเธอเยอะ ผมเป็นเธอผมก็ปอดอะพูดตรงๆผมเป็นเธอผมก็ตื่นเต้น แต่ผมจะแนะนำให้ว่ามันมีเทคโนโลยีใหม่ที่จะช่วยเธอได้ ก็คือสมัยนี้เนี่ยมันมีไวเลสใช่ไหมไม่ต้องมีสายเลย เสียบเข้าไปในหูจึ๊บ ก็เห็นเขาล้อกันไหมล่ะว่าประธานกกตเนี่ยมีคนใส่หน้ากากแล้วก็กระซิบ สื่อมวลชนก็ยังจับได้ อันนี้จับได้ยากกว่า คุณเอาเอียพักเสียบเข้าไปในหู เอาผมปิดซะหน่อย แล้วก็เวลาถามก็จะมีคนที่อยู่ใกล้ๆแถวนั้นนะครับ เขาก็ได้ยิน เพราะว่าไมโครโฟนมีไปได้เหมือนกัน ซ่อนไมโครโฟนก็ไปเสร็จก็ตอบแทน ต่อเข้าไปในสวยใส่ไปในหู แนะนำนิดหน่อย ก็น่าจะช่วยได้ ผมว่า สักพักหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวก็จะค่อยๆเรียนรู้ตรงนี้ไปว่าจะต้องเอาตัวรอดอย่างไร คงจะดีกว่าอาสิ ที่เคยถูกถามแล้วก็ อุกอึกอักอึกอักสสอบบบตใช่ไหมอะไรอย่างนั้นนะครับ อันนั้นคือความไม่มั่นใจ แต่เทคโนโลยีช่วยได้ครับ ผมคิดว่าในที่สุดเนี่ยนายกแพทองธารเนี่ยคงจะ เลือกปฏิบัติ เหมือนกับอดีตนายกสองคนที่ผ่านมา ก็คือว่า นายกยิ่งลักษณ์ กับนายกเศรษฐา ที่เดินสายไปเยี่ยมต่างประเทศ โอ้ยคุณก็รู้ว่านายกยิ่งลักษณ์เนี่ยเดินสายมากเลยจนกระทั่งคนเขานั่งบวกจำนวนวันที่ไป แล้วคุณเศรษฐาอยู่ในประเทศไทย6 เดือนแรกก็เดินทางมากมายมหาศาลเลย จนคนเขาล้อกัน ผมคิดว่า นายกแพทองธารอาจจะทำเหมือนกัน เพราะอะไร เพราะว่าการอยู่ในประเทศไทยเนี่ย มันถูกปัญหาลุมเล้า มันต้องแก้ไขปัญหา แล้วก็ถูกสื่อถามว่าจะแก้ยังไง มันตอบไม่ง่ายนะครับ แล้วยิ่งบอกว่าขึ้นอยู่กับทีม ที่ทีมเขาจะเอายังไง ตกลงถ้าไปมีภารกิจ ที่จะต้องไปต่างประเทศ ก็ไปซะเลยจะดีกว่า แล้วยังไงก็ตามทีมเขาก็จัดการ ก็ปล่อยให้คุณภูมิธรรม กับเลขานายกก็คงหนีไม่พ้นคุณหมอพรหมินทร์คนเก่า ผมคิดว่าสองคนนี้เขาเป็นคนจัดการ แล้วมีอะไรก็ตามเขาก็ช่วยๆกันจัดการไป โดยบัญชาการจากบ้านจันทร์ส่องหล้า ก็ผ่านคนพวกนี้ เพราะฉะนั้นดีที่สุดปลอดภัยที่สุด คือไม่อยากอึดอัดอะอยู่ในประเทศไทยมันก็อึดอัด ก็ไปซะอยู่ต่างประเทศสบายกว่า แล้วก็จะอ้างได้ว่าสมัยนี้ไม่จำเป็นหรอกว่าจะต้อง ตัวอยู่ที่ไหนก็สามารถจะทำงานได้ ผมก็เดาว่า เธอก็อาจจะเหมือน คุณอาก็คือยิ่งลักษณ์แล้วก็เศรษฐาที่ไม่ค่อยอยากจะเข้าสภา เพราะการเข้าสภาเนี่ย มันถูกถามคำถามไม่เบานะ ผมเนี่ยเคยนั่งนึกนะครับ ถ้าผม ไปเป็นผู้ที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจ โอ้โห คุณรู้ป่าวว่ามันหนักหนาสาหัสนะ ทั้งจริงบ้างไม่จริงบ้างทั้งถ้อยคำเสียดสีเชือดเฉือน ทั้งทิ่มแทงบางทีจริงก็ทิ่มแทง เราจะทนไหวไหมนี่ผมพูดด้วยสัตย์จริง ตัวผมเองเนี่ยคงไม่ไหวอะ แล้วลองคิดดูสิว่า คนที่ยัง มี IQ EQ MQ ระดับหนึ่ง แล้วก็มีประสบการณ์ที่ผ่าน มันจะทนไหวไหม เพราะฉะนั้นอย่าอยู่สภาดีกว่าเนี่ยถ้าไปซะต่างประเทศจะได้อ้างได้ว่าไปต่างประเทศ และสังคมไทยนี่แปลกนะ ถ้าใครบอกว่าโอ้ขอโทษนะที่นัดไว้ไปไม่ได้เพราะจำเป็นต้องไปต่างประเทศทุกคนจะ รู้สึก อภัย เพราะเหตุว่าการไปต่างประเทศเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ การต่างประเทศเนี่ยมันมีต้นทุนค่าใช้จ่ายเยอะเขาได้เตรียมการไปแล้ว เราเนี่ยเป็นเรื่องเล็กมากถ้าเทียบกับไปต่างประเทศทุกคนก็จะเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น งั้นการไปต่างประเทศเนี่ยน่าจะเป็นทางออกสำหรับแพทองธารที่ดี